ตอนนี้นะครับตำลาวผมได้หมดไปแล้วนะครับMy dish just over, so I need more ส้มตำ so let's check it out what I gonna order. I see ตำสาดิสต์. Sadist mean maybe the strong one, I don't know, so I gonna ask the woman. พี่ครับตำซาดิสนี่เป็นยังไงเอ่ยตำซาดิสเอาตำซาดิส
ซาดิสนี่คือเผ็ดๆค่ะพริกเยอะๆซาดิสนี่คือพริกกับมะละกอสูสีกันเลยนะ
เหรอ ได้ได้เอาตำซาดิสที่หนึ่ง ได้ครับ
โอเคค่ะ
ได้เดี๋ยวผมขอดูหน่อยได้ไหมขอดูตรงเนี้ยห่างๆได้นะ แต่เป็นยังไงตำซาดิส อ๋อตำซาดิสก็คือใส่พริกเยอะๆซาดิส mean very spicy เผ็ดมาก Sliced tomatoes. มะเขือ I don't know how to call มะเขือ in English, so sorry for my English. After that, you put the ปลา special sauce, lemon, mix it. This is ตำสาดิสต์ and you grab the papaya. เสร็จแล้ว โอ้เยี่ยมมาก โอ้โห สุดยอดครับ ดูสีก็รู้ครับ เดี๋ยวผมไปเสิร์ฟเองนะพี่ ก็ได้พี่ จับตรงนี้เลยเนาะ ได้เนาะ ได้ โอเคครับ This is my second dish. โอ้เยี่ยมเลย สุดยอดครับ นี่ครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ สีสันน่าทานอย่างนี้ครับ ไปเลย ฝากถือนะ ฝาก This is ตำซาดิส ก็ชิมครับ ฝากถือดูนะ แล้วเช็ด ก็เหมือนเดิมครับ จะสาธิตวิธีชิม ก็นี่ครับ ตักมาครับ อย่างนี้เลย ซูมเข้ามาใกล้ๆหน่อยเห็นมันมีพริกเห็นอะไรไหมเห็นพริกไหม นี่นะครับ ตักมาอย่างนี้ โอเค น้ำนิดนึง Grab some crispy pork. Don't worry about the taste. Very good. If you like spicy, this is fit for you. But if you like the normal, just ordinary, just order ตำลาว But this is ตำสาดิสต์ Very good. Grab some fried skin pork. Sweet, sweet pork. So I recommend this restaurant, Som Tum ระเบิด Very, very good. Thanks for watching.